อ่าวันนี้นะครับมาดูช่างทีนะครับ กับเจ้า Smash วิบากคันนี้นะครับนี่ รถชาวสวนนะครับของเรานะครับ อ่าเนื่องจากว่าผ่านการใช้งานมาหลายปี ตอนนี้ก็จะฟิตเครื่องยนต์ใหม่ อ่าเป็น เป็น body ของ Suzuki Smash เอามาดัดแปลงนะครับก็ ชุดโช้คหน้านะครับก็จะเป็นของ Yamaha ที แซด เอ็ม นะครับหรือ Yamaha วี อาร์ คล้ายกันนะครับนี่ชุดหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ขอบล้อเป็นของขอบล้อเป็นขอบสิบเจ็ด อ่าบางโคลนก็ มีขายทั่วไปนะครับตามท้องตลาดนะครับตัวนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท ใส่ตุ๊กตาแฮนด์ แล้วก็แฮนด์วิบากนะครับมีสปอตไลท์ อ่า กาบนี้ก็เป็นของโซนิกนะครับนี่ อ่าโช้คหลังก็เป็นของ วาย เอส เอส โอ้ทนทานนะครับโช้คหลังนี่ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับนี่ แน่นอนนะครับ ไม่ออกนี่ช่าง ยางหลังนะครับก็เป็น เก้าสิบทับร้อยสิบหก เป็นขอบสิบหกนะครับนี่ ขอบสิบหก สิบกว่าปีแล้วนะครับคันนี้ โอ้เรียกได้ว่าเป็นรถแปลงที่ดีนะครับ ถอดท่อมาแล้วนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็แยกแกะออกมาหมดแล้วนะครับ นี่ อ่า โอ้โห เรียกได้ว่าหลวมหมดนะครับชุดลูกสูบแหวน อ่ะช่างทีนจัดการเลย อ่าตอนนี้นะครับก็ขอเวลาสัก สามชั่วโมงนะครับเอาเสื้อสูบ ไปคว้านนะครับ อ่าแล้วก็เอาฝาวาล์วไปทำนะครับ อ่าช่างทีนไป ล้างได้ยัง เออเอาไป